ดีตอนเช้าค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนพ่อกับสาวนาแก่ชิปบ้านๆคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้ อ้ายน้องไก่เห็นบ่เพิ่นได้ลูกล่ะ ขอถ่ายหน่อย เพิ่นก็ย้านเนาะเพิ่นก็บ่ได้อยากให้เฮาถ่ายปานใด <laughs> ขอถ่ายหน่อย อากาศหนาวเด้อค่ะ14 องศานครพนมนะคะ บ้านสาวนาแก่เนาะค่ะ แต่ว่าดียังมีแดดเนาะค่ะพี่น้อง ยังมีแดดเนาะค่ะ นี่แหละค่ะไปสิพาไปเบิ่งวิถีชีวิตคน บ้านนอกเฮานะคะนี่ค่ะ บ้าน นะคะ หลังเล็กๆแต่ก็มีความสุขเนาะค่ะ อันนี้เทียงนา โดนละค่ะหลายปีละค่ะอนุรักษ์ไว้เนาะค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ <laughs> ต้นมะพร้าวอนุรักษ์ไว้ โอ้ยลมหนาวมีแดดแต่ลมหนาวเด้อค่ะ ตื่นเช้ามาเฮาก็สิไป เอาควายออกจากคอกเนาะค่ะ เอาควายออกจากคอกเนาะค่ะ <laughs> โอ้ยเบิ่งเนาะ งามนะคะเกิดเองเด้อค่ะนี่ใกล้คอกอัน คอกงัวคอกควายเบิ่งเนาะค่ะ โอ้มะเขือก็เป็นเบิ่งนู่นนั่น มะเขือเนาะค่ะ ใบตอง น้ำเพชร ปลาลูกปลา ออกคอกออกคอก ไปไปไป ลมหนาวเนาะค่ะ พี่น้อง บรรยากาศดีท้องทุ่ง เมดหน้าเข้าละกะสิเป็นแบบนี้แหล้วเนาะค่ะ เอาธรรมชาติมาฝาก ดียังมีแดดนะคะนี่ เฮาก็เลี้ยงบ่ไหวแล้วเนาะค่ะ ใบตองอยากซนค่ะ จักเป็นหยัง สงสัยสิมีน้อง ย่างมาหาละ โอ้ย อยากซน อยากซนเฮา อยู่ตรงนั้นแหละ มีย่างอยากมาซน จักเพิ่นเป็นหยัง เพิ่นอยากมีน้องอีกแล้วเด้ค่ะนี่ เพราะว่าเกี่ยวบ่ฮึ ผสมแล้วเด้ค่ะนี่ ใบตองนี่ ลูกสองได้บัดนี้ ผุ่นน้ำเพชรผุ่นอยู่ผุ่น บัดนี้เพิ่นหงุดหงิดใส่สาวดอยไหม เพิ่นเป็นหยังฮะ เพิ่นหงุดหงิดอยากซน <laughs> เพราะว่าเฮาก็เอาเพิ่นออกจากคอก คุยกับเพิ่น โอ้ย ตั้งแต่ใบตองนี่เอามาเลี้ยง สาวนาแกมาเลี้ยงตั้งแต่น้อยๆ ส่ำลูกเพิ่นเด้ค่ะ ส่ำน้ำเพชรเลยค่ะ ตัวน้อยๆ เลย ตั้งแต่ได้บ่ฮอดปี มื้อนี้ บัดนี้เพิ่นก็ เฮาผสมแล้วเนาะ เพิ่นก็เกิดอาการหงุดหงิดแหม อยากซน อากาศดีค่ะ บ้านเฮา ดูสิคะ บรรยากาศสวยงาม หมดหน้านาแล้วก็เริ่มแล้วค่ะ ปีใหม่เนาะค่ะ ก็อากาศก็สิดีนะคะ ใกล้จะถึงปีใหม่แล้วนะคะ เหลือบ่กี่มื้อนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีปีใหม่เด้อค่ะ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยทุกคนเลยเด้อค่ะ ประสบความสำเร็จนะคะ ในทุกๆ เรื่องนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ขอให้มีแต่วันดีๆ เด้อค่ะ เห็นบ่ เพิ่นซนคะน้านี่ค่ะ โอ้ย สาวดอยบ่กล้าเข้าใกล้เด้อค่ะนี่ หงุดหงิดบ่ หรือเป็นหยัง เป็นหงุดหงิดนะคะ ปกติเพิ่นก็บ่ค่อยอันเฮ็ดใส่ดอก บ่กล้าไปถ่ายใกล้ๆ ย้าน อันนี้ผูกเชือกเด้อค่ะนี่ เพราะว่าเพิ่นหงุดหงิดในร่างกาย มื้อเช้านี่ก็อยากซนเฮา จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตาม ให้สาวนาแกชีวิตบ้านๆ นำแน่เด้อค่ะ ส่วนท่านใดเข้ามาแล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะ บ้านพี่เมืองน้องของเฮานะคะ ฝั่งไทย ฝั่งลาว แล้วก็ต่างประเทศนำเนาะค่ะ ที่ให้การติดตามสนับสนุนสาวนาแกชีวิตบ้านๆ มาโดยตลอดนะคะ ขอทุกท่านประสบความสำเร็จนะคะ สำหรับมื้อนี้พอแค่นี้แล้วเนาะค่ะ ค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อๆ ไปเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ